ในโลกที่ทุกคนกำลังตะโกนหาความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จจริง มักจะเลือกเงียบและลงมือทำ คุณไม่จำเป็นต้องโชว์ทุกก้าวที่คุณเดิน เพราะความรวยที่แท้จริงไม่ต้องเสียงดัง มันแค่ต้องมั่นคง สวัสดีครับทุกท่าน ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่เบื่อเสียงดังของโลกออนไลน์ ที่ใครๆก็พยายามโชว์ว่ารวย โชว์ว่ามี โชว์ว่าทำได้ทุกอย่าง แต่ในความเป็นจริง คุณแค่อยากรวยเงียบๆ แบบไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ คลิปนี้ผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อคุณครับ เพราะนี่คือแผนที่ลับสำหรับคนที่อยากมีทรัพย์ อยากมีอิสระ และอยากประสบความสำเร็จแบบไม่ต้องอวดใคร ก่อนจะไปฟังกัน ขอแรงใจจากทุกคน กดไลค์ กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีแรงใจสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ขอบคุณจากใจที่เข้ามารับชม ปี สองพันยี่สิบห้า โลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่ดังที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจเกมใหม่ และปรับตัวได้เงียบๆ โดยไม่ต้องแข่งกับใคร การสร้างตัวตนรวยแบบเงียบๆ ไม่ใช่การปลีกตัวออกจากสังคม แต่คือศิลปะของการใช้พลังความเงียบ เป็นโล่ป้องกันความวุ่นวาย และใช้การกระทำแทนคำพูด วันนี้ผมจะพาคุณไปเข้าใจทีละขั้นตอน ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแบบไม่ต้องตะโกน คุณควรเริ่มจากตรงไหน เปลี่ยนตัวเองอย่างไร และต้องโฟกัสอะไรเป็นพิเศษ เพราะการรวยในปีนี้ไม่ใช่แค่หาเงินได้เยอะ แต่คือการรักษาเงินไว้ โตเงียบๆ และเดินบนเส้นทางที่มั่นคงแบบไม่ต้องรีบ
หัวข้อที่ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการปรับความคิด mindset ให้เงียบแต่คม ความรวยที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากบัญชีธนาคาร แต่มันเริ่มจากสมองและนิสัยที่คุณฝึกในทุกๆวัน การจะสร้างตัวตนรวยแบบเงียบๆในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้หมายถึงการซ่อนตัว ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนเงียบขรึม ไม่สุงสิงกับใคร แต่มันคือความเงียบในจิตใจที่พร้อมจะทำงานหนัก โดยไม่ต้องให้ใครรับรู้ คือความเข้าใจลึกซึ้งว่า คนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่คือคนที่แน่นที่สุดในความคิด จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ความคิดคือรากของความรวย ลองมองดูรากของต้นไม้ใหญ่ คุณเห็นแต่ใบ เห็นแต่ลำต้น แต่สิ่งที่ทำให้มันแข็งแรงคือ รากที่อยู่ใต้ดิน ในทำนองเดียวกัน รากฐานของชีวิตที่รวย ก็คือความคิดที่ฝังลึกอยู่ข้างใน ไม่ใช่ความรู้สึกโชว์ หรือแรงผลักดันแบบฉาบฉวย หลายคนล้มเหลวในการสร้างตัวตน เพราะยังติดกับดักความคิดแบบเก่า คิดว่าความรวยต้องเสียงดัง คิดว่าต้องมีของแบรนด์ถึงจะดูดี คิดว่าต้องรีบวิ่งไล่ตามเทรนด์ถึงจะมีเงิน แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ความรวยที่แท้จริง เกิดจากความนิ่ง คือการเข้าใจความแตกต่างระหว่างสิ่งที่ดูรวยกับสิ่งที่เป็นรวย สิ่งที่ดูรวยมักจะหมดไปเร็ว แต่สิ่งที่เป็นรวยจะเติบโตแม้ในความเงียบ สาม ความคิดสำคัญที่ต้องทำทันที หนึ่ง เปลี่ยนจากวิ่งหาเงิน เป็นเรียนรู้ระบบการเงิน อย่าหมกมุ่นกับการหาเงินเร็ว แต่ให้หาความรู้ที่ช่วยให้เงินโตเองได้ในระยะยาว อ่านหนังสือการเงิน ลงเรียนคอร์ส ลงทุนความรู้ก่อนสิ่งของ สอง เปลี่ยนจากอยากให้คนอื่นยอมรับ เป็นยอมรับตัวเองก่อน การรวยเงียบๆ เริ่มจากไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู จงทำเพื่อตัวคุณเอง ไม่ใช่เพื่อความประทับใจชั่วคราว สาม เปลี่ยนจากใช้เงินเพื่อโชว์ เป็นใช้เงินเพื่อเติบโต ไม่ต้องซื้อของแพงเพื่อให้ดูมี ให้ใช้เงินกับสิ่งที่ทำให้คุณเก่งขึ้น มีรายได้มากขึ้น เช่น ทักษะ การลงทุน หรือสุขภาพ สรุปหัวข้อที่ หนึ่ง ถ้าคุณยังไม่เริ่มต้นจากภายในตัวเอง ต่อให้คุณมีโอกาสดีแค่ไหน มีเงินทุนแค่ไหน สุดท้ายมันจะหายไป แต่ถ้าคุณสร้างรากฐานทางความคิดให้แข็งแรงตั้งแต่วันนี้ แม้จะรวยช้า แต่จะมั่นคงกว่า และไม่มีใครพรากสิ่งนั้นจากคุณได้ อย่ารอให้รวยก่อนแล้วค่อยคิดแบบคนรวย ให้เริ่มคิดแบบคนรวย ตั้งแต่วันที่คุณยังไม่มีอะไรเลย
หัวข้อที่ สอง ใช้พลังของความเงียบในยุคโซเชียลอย่างชาญฉลาด ในยุคที่ใครๆก็พูด คนที่เลือกเงียบกลับมีพลังที่สุด เรากำลังอยู่ในโลกที่ผู้คนเปิดชีวิตให้ดูได้ทุกวัน ทุกวินาทีมีคนโพสต์ว่าตัวเองอยู่ไหน ทำอะไร กินอะไร รวยแค่ไหน ในขณะที่เราเห็นแต่ด้านสวยงามของชีวิตคนอื่น สิ่งหนึ่งที่หายไปคือ พื้นที่เงียบๆสำหรับฟังตัวเอง และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการหลงทางในยุคดิจิทัล ความดังในโซเชียลไม่เท่ากับความสำเร็จในชีวิตจริง ในปี สองพันยี่สิบห้า ความสำเร็จหลายอย่างถูกเข้าใจผิด คนจำนวนมากคิดว่ามีคนติดตามเยอะเท่ากับรวย มีภาพลักษณ์หรูหราเท่ากับมีความสุข มีบ้านใหญ่รถแพงเท่ากับเป็นคนเก่ง แต่เบื้องหลังภาพเหล่านั้น หลายคนแบกรับหนี้ก้อนโต หลายคนหลับไม่สนิทจากความเครียดที่ต้องรักษาหน้าตา และหลายคนกลายเป็นเหยื่อของความคาดหวังที่ตัวเองสร้างขึ้น ความรวยแบบเงียบๆ คือการเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ คุณไม่จำเป็นต้องโพสต์ให้คนรู้ว่าคุณประสบความสำเร็จ เพราะคุณรู้ในใจดีว่า คุณกำลังเดินถูกทาง เทคนิคการใช้โซเชียลอย่างคนรวยเงียบๆ หนึ่ง. ตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าโซเชียลของคุณเพื่ออะไร ถ้าใช้เพื่อทำธุรกิจก็โฟกัสเนื้อหาไม่ใช่โชว์ชีวิตส่วนตัว ถ้าใช้เพื่อเรียนรู้ก็เลือกติดตามเฉพาะบัญชีที่ให้ความรู้จริง ถ้าใช้เพื่อสื่อสารก็ใช้ให้พอดี อย่าเปิดตลอดจนเสียสมาธิ สอง. หยุดวัดชีวิตตัวเองจากฟีดของคนอื่น คนที่อวดมากที่สุด มักไม่ได้ประสบความสำเร็จมากที่สุด จำไว้ว่าสิ่งที่เขาให้คุณเห็นไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเขา คุณต้องฝึก นิ่ง เวลารู้สึกด้อย และใช้ความรู้สึกนั้นพัฒนาแทน สาม. ใช้ความเงียบเป็นเกราะป้องกันตัวเอง ความเงียบทำให้คุณมีเวลาคิดก่อนโพสต์ ทำให้คุณมีพลังจดจ่อกับเป้าหมายจริง ๆ ไม่หลุดโฟกัส คุณจะเริ่มเห็นว่าคนที่ยิ่งประสบความสำเร็จจริง เขายิ่งโพสต์น้อยลง ปรับพฤติกรรม สร้างพลังเงียบในโลกที่เสียงดัง ปิดแจ้งเตือนโซเชียล หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้สมองได้พัก มีเวลาไร้หน้าจอในทุกวัน เช่น อ่านหนังสือ จดบันทึกหรือเดินเล่น ใช้เวลาออนไลน์เพื่อลงทุนกับตัวเอง เช่น เรียนคอร์ส อ่านบทความ ไม่ใช่เสพแต่ความบันเทิง ตัวอย่างจากคนที่ประสบความสำเร็จเงียบๆ เจ้าของธุรกิจหลายคนที่ร่ำรวยในเงียบ มักไม่โพสต์ชีวิตหรูหรา นักลงทุนเก่งๆ มักจะไม่พูดเรื่องการเงินของตัวเองในที่สาธารณะ คนที่มีอิสรภาพทางการเงินจริง ๆ ใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ให้มันควบคุมชีวิต คุณจะไม่เจอคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ มานั่งบ่นว่าชีวิตยากแค่ไหนในโซเชียล เพราะพวกเขายุ่งอยู่กับการลงมือทำอยู่เงียบๆ สรุปหัวข้อที่ สอง การรวยเงียบๆในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหายไปจากโลกออนไลน์ แต่คืออยู่ให้เป็นในโลกที่เสียงดังวุ่นวาย ใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนชีวิต ไม่ใช่เวทีแสดงตัวตนปลอมๆ จงเงียบอย่างมีพลัง และลงมือทำอย่างมีจุดหมาย เพราะผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นเสียงดังที่สุด แม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรเลย
หัวข้อที่ สาม สร้างทรัพย์สินเงียบๆที่ทำงานแทนคุณ คนจนทำงานเพื่อเงิน คนรวยใช้เงินสร้างทรัพย์สิน และทรัพย์สินคือคนเงียบที่ทำงานแทนเราไปตลอดชีวิต หลายคนเหนื่อยกับการต้องทำงานหนักทุกวัน ตื่นเช้ามืด กลับบ้านมืด หวังว่าสักวันจะมีเงินมากพอจะหยุดพัก แต่ในโลกของการเงิน ความจริงก็คือ คนที่รวยจริงไม่ได้รวยเพราะทำงานหนักกว่าใคร แต่พวกเขาปล่อยให้ทรัพย์สินทำงานแทนแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิต ความต่างของรายได้จากแรงกับรายได้จากทรัพย์สิน หนึ่ง รายได้จากแรง active income ต้องใช้แรงใช้เวลาลงมือทำด้วยตัวเอง หยุดทำเท่ากับหยุดได้เงิน เช่น งานประจำ ขายของรายวัน ฟรีแลนซ์ สอง รายได้จากทรัพย์สิน passive income ใช้เงินหรือระบบสร้างไว้ล่วงหน้า สร้างเสร็จแล้วทำงานให้เราแม้เรานอนอยู่ เช่น การลงทุน หุ้น อสังหา สร้างคอนเทนต์ สินทรัพย์ดิจิทัล เป็นต้น ถ้าคุณยังใช้เวลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปกับ หาเงินจากแรง ชีวิตคุณจะวนอยู่ในวงจรทำงาน ใช้เงิน ทำงาน ใช้เงิน ไม่รู้จบ แต่ถ้าคุณเริ่มสร้างกองทัพทรัพย์สินเงียบๆไว้ตั้งแต่วันนี้ อีกไม่กี่ปี คุณจะมีชีวิตที่มีอิสระจากเวลาของคนอื่น
ทรัพย์สินเงียบ ๆ ที่คนรวยนิยมสร้างในปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง. อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า rental property ซื้อบ้านหรือห้องฉุดแล้วปล่อยเช่า สร้างรายได้ประจำทุกเดือน ข้อดี มูลค่าเพิ่มตามเวลา สร้างกระแสเงินสด ข้อเสีย ต้องมีทุนเริ่มต้นและบริหารจัดการบ้างในช่วงแรก สอง. หุ้นปันผลและกองทุน Dividend Stock and Funds เลือกหุ้นหรือกองทุนที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอ คุณไม่ต้องขายหุ้นก็ได้เงินปันผล ข้อดี เงียบ ไม่ต้องดูทุกวัน ได้กำไรทั้งส่วนต่างและปันผล เหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นคงระยะยาว สาม. ธุรกิจออนไลน์หรือดิจิทัล เขียนอีบุ๊ก สร้างคอร์สออนไลน์ ทำ YouTube หรือสร้างเพจ เมื่อมีคนซื้อ ดู หรือติดตาม รายได้จะไหลเข้ามาแม้คุณไม่อยู่ ข้อดี ลงแรงครั้งเดียว รายได้ระยะยาว ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ คนมากมายรวยแบบเงียบเพราะคอนเทนต์ สี่. ความรู้และทักษะที่ต่อยอดได้ตลอดชีวิต ลงทุนในตัวเอง เช่น ภาษา การเงิน โปรแกรมมิ่ง เมื่อคุณเก่งพอ คนจะจ่ายเงินเพื่อให้คุณสอนหรือสร้างระบบให้ ความรู้เป็นทรัพย์สินที่ไม่มีใครขโมยได้ และโตขึ้นทุกครั้งที่ใช้ กลยุทธ์เริ่มสร้างทรัพย์สินแบบเงียบๆ แม้คุณยังมีเงินไม่มาก หนึ่ง. แบ่งรายได้ส่วนหนึ่ง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปลงทุนในทรัพย์สินระยะยาว อย่าใช้เงินทั้งหมดไปกับของที่หมดมูลค่า ทุกบาทที่ลงทุนวันนี้ คืออิสรภาพที่เพิ่มขึ้นในอนาคต สอง. เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้ ไม่ต้องรอพร้อม ไม่มีเงินซื้อคอนโด เริ่มจากสร้างอีบุ๊ก ยังไม่กล้าลงหุ้น เริ่มจากกองทุนรวม ยังไม่รู้เรื่องเงิน เริ่มอ่านวันละ สิบห้า นาที สาม. ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ แค่ลงมือทำเงียบๆทุกวัน คนที่เสียงดังมักหมดไฟเร็ว คนที่เงียบแต่สม่ำเสมอ สุดท้ายจะไปไกลกว่า ตัวอย่างจริงของคนธรรมดาที่กลายเป็นเศรษฐี เพราะทรัพย์สินเงียบๆ พนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง เริ่มเขียนบทความออนไลน์วันละหนึ่งบท ผ่านไป สอง ปี เขารวบรวมเป็นอีบุ๊กขายได้เดือนละหลักหมื่น โดยไม่ต้องโฆษณา
แม่บ้านคนหนึ่งใช้เวลาว่างทำคลิป YouTube เกี่ยวกับอาหารง่ายๆ ไม่ถึง สิบแปด เดือน ช่องมีรายได้จากโฆษณาและสปอนเซอร์จนไม่ต้องทำงานประจำ ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบแปด ปี เริ่มลงทุนในหุ้นปันผลเดือนละ สามพัน บาท ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม วันนี้เขามีหุ้นที่ให้ปันผลปีละแสน โดยไม่ต้องขายสักหุ้น สรุปหัวข้อที่ สาม ในโลกที่ทุกคนพยายามหาเงินจากแรง คุณคือคนส่วนน้อยที่กล้าหยุด แล้วหันมาสร้างทรัพย์สินเงียบๆ คุณอาจไม่ได้รวยในคืนนี้ แต่คุณกำลังวางรากฐานที่ทำให้คุณไม่ต้องทำงานไปจนวันตาย ทรัพย์สินไม่พูด ไม่อวด ไม่เหนื่อย แต่ทำเงินให้คุณทุกวัน ถ้าคุณกล้าสร้างมันตั้งแต่วันนี้
หัวข้อที่ สี่ เงียบให้ลึก เก็บเงินให้เป็น ไม่ใช่เพราะคุณหาเงินไม่เก่ง แต่เพราะคุณเก็บเงินไม่เป็น ความรวยถึงหนีคุณไปทุกปี ความรวยที่แท้จริงไม่ใช่การหาเงินได้เยอะ แต่คือการเก็บเงินให้คงอยู่ และใช้มันทำให้เงินงอกเงยได้ต่อเนื่อง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณบางคนทำงานทั้งชีวิตสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเหลือ ในขณะที่บางคนดูธรรมดาใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่มีเงินเก็บหลักล้าน และมีอิสรภาพทางการเงินแบบไม่ต้องอวด คำตอบอยู่ที่คำว่า วินัยทางการเงิน ซึ่งเป็นทักษะที่เงียบที่สุด แต่รวยที่สุด ความเข้าใจผิดที่ทำให้คนเก็บเงินไม่อยู่ หนึ่ง คิดว่าเดี๋ยวหาได้อีกก็ใช้ไปก่อน ความคิดนี้คือกับดัก เพราะความรวยไม่ได้ขึ้นกับรายได้เพียงอย่างเดียว ถ้าคุณมีรายได้เดือนละแสน แต่ใช้แสน คุณก็ไม่มีวันเก็บได้ สอง เก็บเงินไว้ก่อนแล้วค่อยใช้สิ่งที่เหลือ ผิด ที่ถูกคือ จ่ายตัวเองก่อนแล้วค่อยใช้สิ่งที่เหลือ เมื่อคุณได้เงินให้หักส่วนเก็บทันที เช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช้แค่ส่วนที่เหลือ เพราะถ้าคุณไม่จ่ายตัวเองก่อน เงินจะไม่มีเหลือให้คุณในที่สุด สาม เชื่อว่าต้องมีเงินเยอะก่อนถึงจะเริ่มเก็บ ผิดอีกเช่นกัน เพราะการเก็บเงินคือพฤติกรรมไม่ใช่จำนวนเงิน ถ้าคุณยังเก็บจาก หนึ่งพัน ไม่ได้ คุณก็จะเก็บจาก หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งแสน ไม่ได้เช่นกัน กลยุทธ์การเก็บเงินแบบเงียบๆที่ได้ผลจริง หนึ่ง แบ่งบัญชีแบบ ห้า กระปุก บัญชี หนึ่ง ค่าใช้จ่ายประจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าเช่าต่างๆ บัญชีที่ สอง เงินเก็บฉุกเฉิน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ในยามเจ็บป่วย ว่างงาน หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
บัญชีที่ สาม การลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช้สร้างทรัพย์สิน เช่น ลงทุนในหุ้น กองทุน คอร์สเรียน บัญชีที่ สี่ การพัฒนาและเรียนรู้ สิบเปอร์เซ็นต์ใช้เรียนหนังสือ คอร์สออนไลน์ หนังสือพัฒนาตนเอง บัญชีที่ ห้า ความสุขและรางวัลชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ใช้จ่ายให้ตัวเอง เช่น เที่ยว ของขวัญ เพื่อไม่ให้รู้สึกอึดอัดกับการเก็บเงิน สอง ระบบอัตโนมัติ เท่ากับชนะใจตัวเอง ใช้แอปธนาคารให้ตัดเงินเข้าบัญชีแต่ละบัญชีอัตโนมัติ การตัดอัตโนมัติทำให้คุณไม่ต้องพึ่งแรงจูงใจทุกเดือน ทำครั้งเดียวเงินจะจัดสรรเองทุกเดือน สาม บันทึกรายรับรายจ่ายแบบเงียบๆทุกวัน การจดรายจ่ายก็คือการเปิดไฟส่องนิสัยการใช้เงินของตัวเอง คนที่เก็บเงินได้มากไม่ใช่เพราะเขาขี้เหนียว แต่เขารู้ว่าเงินหายไปไหน ใช้แอปอย่าง Money Lover Spendy หรือจดในสมุดก็ได้ เคล็ดลับเก็บเงินแบบเงียบที่คนรวยใช้ แต่ไม่ค่อยบอกใคร หนึ่ง ใช้เงินตามคุณค่าไม่ใช่ราคา เสื้อยืด หนึ่งร้อย บาทที่คุณใส่ทุกวันเท่ากับคุ้ม เสื้อแบรนด์ สี่พัน บาทที่ใส่ครั้งเดียวเท่ากับเสียดาย สอง ซื้อของทีเดียวแบบคุณภาพ ไม่ใช่ซื้อบ่อยๆ แบบถูกๆ คนรวยเงียบๆมักลงทุนกับของดี ใช้นานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย คิดแบบเจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่ผู้บริโภคที่ใจร้อน สาม ทำบัญชีรายได้เสริมแล้วเก็บเข้าทรัพย์สินทันที รายได้พิเศษที่เข้ามา เช่น โบนัส ค่าจ้างพิเศษ ให้เก็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าเอาไปรวมกับเงินใช้ เพราะจะหายไปอย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญไม่ใช่คุณมีเงินเท่าไหร่ แต่คือ คุณเหลือเงินไว้สร้างอนาคตได้เท่าไหร่ หลังจากทุกครั้งที่คุณได้เงินมา การเก็บเงินแบบเงียบๆ ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องโชว์ แค่ทำเงียบๆ แล้วดูยอดเงินของคุณโตขึ้นทุกเดือน มันคือความสุขที่ไม่ต้องขอความเห็นใคร สรุปหัวข้อที่ สี่ ในโลกที่ทุกคนอยากได้เร็ว ใช้เร็ว และอวดเร็ว คุณจะเป็นคนกลุ่มน้อยที่เลือกเดินช้าแต่ลึก เงียบแต่อยู่รอด เก็บเงินไว้ใช้อย่างชาญฉลาด ไม่ใช่หมดไปกับความต้องการฉับพลัน คุณไม่ต้องรวยเร็ว แต่ขอให้คุณเก็บเงินเป็น แล้วรวยช้าๆ อย่างมั่นคง แบบที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้
หัวข้อที่ ห้า คบเพื่อนให้เงียบ คัดคนให้คม คุณไม่จำเป็นต้องคบคนเยอะ แต่คุณจำเป็นต้องคบคนที่พาคุณไปไกลกว่าเดิม ทำไมคนรวยเงียบๆ ถึงเลือกวงเพื่อนอย่างระมัดระวัง เพราะพวกเขารู้ว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาร่วมด้วยมากที่สุด จิมโรน ถ้าคุณอยู่กับคนที่ใช้เงินเก่ง ก็คือคุณจะใช้เงินตาม ถ้าคุณอยู่กับคนที่บ่น ดราม่า ก็คือคุณจะคิดลบโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดการไกล ลงมือทำจริง และมีวินัย ก็คือคุณจะค่อยๆ ยกตัวเองขึ้นมาโดยไม่ฝืน ความเงียบในมิตรภาพ คือการเลือกอย่างมีสติ คนที่สร้างตัวเงียบๆ มักไม่พูดเยอะ พวกเขาไม่โพสต์อวด ไม่แชร์เรื่องเงินให้ใครฟัง แต่สังเกตคนรอบข้างอยู่เงียบๆว่า ใครเป็นแรงบันดาลใจ ใครดูดพลังชีวิต ใครทำให้เราอยากพัฒนา ใครทำให้เราลังเลในความฝัน การตัดเพื่อนที่ดึงเราลง ไม่ได้แปลว่าเราหยิ่ง แต่คือการปกป้องพลังของตัวเราในระยะยาว ประเภทของคนที่ควรห่างให้เงียบ ถ้าคุณอยากรวย หนึ่ง คนที่ดูถูกความฝันของคุณ จะทำไปทำไม ไม่มีทางหรอก เป็นไปไม่ได้ คนกลุ่มนี้ไม่ได้เห็นปัญหาจริง แต่เขามีใจที่เล็กเกินไป อย่าทิ้งฝันเพราะความกลัวของคนอื่น สอง คนที่ชอบอวด แต่ไม่มีเนื้อแท้ โชว์รถ โชว์ของ โชว์เงินแต่ข้างในว่างเปล่า ใช้พลังเยอะไปกับภาพลักษณ์มากกว่าการพัฒนาจริง สาม คนที่เอาแต่บ่นไม่ลงมือทำ คนแบบนี้คือแหล่งพลังงานลบ พวกเขาชวนเราติดอยู่ในวังวน โทษนู่น โทษนี่ โดยไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลย สี่ คนที่ดูดพลังโดยที่คุณไม่รู้ตัว คนที่ชอบขอคำแนะนำแต่ไม่เคยทำตาม คนที่โทรมาแต่เรื่องดราม่า คนที่เห็นคุณสำเร็จแล้วรู้สึกอึดอัดแทนที่จะยินดี ประเภทของคนที่ควรรักษาไว้ให้แน่น หากคุณเจอ หนึ่ง คนที่ฟังคุณแบบไม่ตัดสิน ให้พื้นที่ให้คุณพูดถึงความฝัน ไม่หัวเราะเยาะ ไม่บอกว่าฝันสูงไปไหม สอง คนที่ลงมือทำจริงแม้ไม่อวด พวกเขาเงียบแต่มีวินัย พวกเขาไม่โพสต์บ่อย แต่ทำเงินเงียบๆ คนแบบนี้คือแรงบันดาลใจแท้จริง สาม คนที่พูดความจริงแม้ขัดใจ ไม่ประจบ ไม่ตามใจ แต่พูดเพื่อให้คุณโตขึ้น สี่ คนที่พาคุณคุยเรื่องอนาคต ไม่ใช่เรื่องคนอื่น เมื่ออยู่กับพวกเขา คุณจะคิดเป็นระบบ คุณจะอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง คุยแล้วได้ไอเดีย ไม่ใช่ได้ความอิจฉา กลยุทธ์การคบเพื่อนแบบเงียบๆ แต่พาคุณรวยได้ หนึ่ง เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ก่อน คนที่กลัวความเงียบมักพาตัวเองไปอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ด้วย แต่คนที่อยู่คนเดียวได้ เลือกคบเฉพาะคนที่ควรค่าแก่เวลา สอง เปลี่ยนวงสนทนาให้เป็นวงการเงิน พัฒนา ถามเพื่อนว่าเขาอ่านอะไรบ้าง แชร์คลิปดีๆที่คุณดู ชวนคุยเรื่องอนาคต เรื่องเป้าหมาย ใครไม่อยากคุยแบบนี้เลย คุณจะรู้เองว่า ใครไม่เหมาะกับคุณ สาม. สร้างเครือข่ายใหม่แบบเงียบๆ เข้ากลุ่มใน Facebook Discord YouTube ช่องที่สร้างแรงบันดาลใจ ฟังพอดแคสต์หรือ YouTube ที่ยกระดับความคิด ลงคอร์สที่ทำให้คุณเจอกับเพื่อนใหม่ที่มีไฟเหมือนคุณ คำเตือนสุดท้าย วงเพื่อนไม่ใช่ของตาย คนที่เคยเป็นเพื่อนเมื่อ สิบ ปีก่อน อาจไม่ใช่คนที่ควรอยู่ในเส้นทางตอนนี้ คุณเปลี่ยน พวกเขาอาจไม่เปลี่ยน และนั่นไม่ผิดอะไร แต่อย่าให้คนที่อยากอยู่นิ่ง มาหยุดคนที่อยากก้าวหน้า คุณไม่ต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แต่คุณต้องเลือกคนที่จะเดินไปด้วยกันให้ดี
หัวข้อที่ หก ลงมือเงียบๆ แต่ผลลัพธ์เสียงดัง คนส่วนใหญ่พูดก่อนทำ แต่คนที่ประสบความสำเร็จเงียบๆ เขาลงมือก่อนจะพูด ทำไมถึงต้องลงมือแบบเงียบๆ เพราะในโลกยุค สองพันยี่สิบห้า นี้ การที่คุณพูดน้อยลง แต่ลงมือทำมากขึ้น เข้ากับพลังที่แท้จริงของความสำเร็จ คนยุคนี้พูดกันเยอะ บางคนโพสต์แผนชีวิตทุกวัน แต่ชีวิตไม่เดินหน้า บางคนบอกจะเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่ต้นปี แต่พอปลายปียังอยู่ที่เดิม บางคนพูดถึงเป้าหมายยิ่งใหญ่ แต่ไม่เคยลงมือแม้แต่ก้าวเดียว ในขณะที่คนที่รวยเงียบๆ เขาไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ ไม่ต้องบอกว่าเขาจะทำอะไร แต่เมื่อถึงวันหนึ่ง ผลลัพธ์ของเขาจะพูดแทนทุกคำ ความลับของคนที่ลงมือเงียบๆ แล้วรวยจริง หนึ่ง เขาฝึกตัวเองให้ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจคือของฟุ่มเฟือย สิ่งที่สำคัญกว่าคือระบบที่เขาทำทุกวัน แม้ไม่มีใครเห็น สอง เขาไม่เสียเวลาอธิบายความฝันกับคนที่ไม่เข้าใจ พวกเขาเก็บฝันไว้กับตัวเอง เพราะรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเห็นในสิ่งที่คุณเห็น จงใช้เวลาสร้างมากกว่าใช้เวลาอธิบาย สาม เขาเรียนรู้จากความล้มเหลวโดยไม่ดราม่า ถ้าผิดก็ปรับ ถ้าพลาดก็เรียน ทุกการล้มคือการเติบโตแบบเงียบๆ ที่ไม่ต้องมีใครปรบมือ กลยุทธ์ลงมือเงียบๆสำหรับคนอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆ หนึ่ง ทำ list สามอย่างที่ต้องทำทุกวัน แล้วทำให้ได้ ไม่ใช่ list ยี่สิบ อย่างแบบล้นเกิน แค่ สาม อย่างที่ใกล้เป้าหมายที่สุด ทำมันทุกวัน คุณจะทิ้งห่างคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังรอแรงบันดาลใจอยู่ สอง ใช้กฎ สอง นาที งานเล็กงานง่ายถ้าทำได้ใน สอง นาทีให้ทำเลย ความสำเร็จไม่ได้มาจากงานใหญ่ แต่มาจากการไม่ผัดวันประกันพรุ่ง สาม อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม คุณไม่ต้องมีทุกอย่าง คุณไม่ต้องรู้ทั้งหมด เริ่มจากสิ่งที่มี เพราะคนที่ลงมือแบบเงียบๆ คือคนที่ใช้สิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ แล้วต่อยอดไปเรื่อยๆ คำพูดที่คุณควรพูดกับตัวเองทุกเช้า ฉันไม่ต้องทำให้ทุกคนประทับใจ แค่ฉันทำให้ตัวเองภูมิใจ โดยไม่ต้องโพสต์ให้ใครรู้ก็พอ สรุปบทสุดท้าย เงียบอย่างคนมั่นใจ คนที่ประสบความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบห้า จะไม่ใช่คนที่พูดมากหรือโชว์เยอะ แต่จะเป็นคนที่เงียบ ลึก หนักแน่น และลงมือแบบไม่รอใครปรบมือ คุณไม่ต้องอวดความฝัน คุณไม่ต้องบอกใครว่าคุณกำลังทำอะไร เพียงแค่คุณลุกขึ้น ลงมือทุกวันอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่ง ผลลัพธ์ของคุณจะเป็นเสียงปรบมือที่ดังกว่าอะไรทั้งหมด ขอบคุณจากหัวใจที่คุณฟังคลิปนี้จนจบ คุณคือหนึ่งในคนไม่กี่คนที่กล้าฟังสิ่งที่ลึก และเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเงียบๆ จำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องดังในวันนี้ แค่คุณเริ่มลงมือ และปล่อยให้ผลลัพธ์พูดแทนคุณ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ผมขอให้คุณเดินต่ออย่างเงียบ แต่ทรงพลัง แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป